น้ำแรงมาก
พี่เดียว เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงค่ะเจ้าหน้าที่กำลังจะเอาเรือเข้ามาแล้วไปช่วยหมาตัวนั้นกัน
เอาเหรอ
เดี๋ยวเขาเข้าไปช่วยโดยใช้เรือ
อ๋อเจ้าหน้าที่เขาเห็นไหมหนูเขาดูอยู่เราประสานไป
พี่โอบอกว่าเดี๋ยวเอาเรือเข้ามาให้อะครับ
อ๋อโอเค
มาช่วยให้อะครับ
แล้วเรายืนอยู่ตรงนี้ก่อนไหม
พอดีเขาดูไลฟ์อยู่พอดีพี่โออะ
รอนี้ค่ะเขาขอ
อ๋อ
แล้วเขาเห็นแล้วเขาก็เหมือนมีเรือมั้งแล้วเดี๋ยวเหมือนเรือชาวบ้านนี่แหละเดี๋ยวมาช่วยมั้ง
อืม อืม
โอ้มันมีป้านั้นนี่หว่าที่เขาบอกว่ามีแมวอีกซอย 3 7 ตัวซอย3
โห
อ๋อเขาต้องการให้ช่วยอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เจ้าของไม่น่าจะเข้ามาเพราะ
ใช่
ใช่แกบอ
จากภาพ
เขาบอกว่า
กว่า
แบบไม่มีข้าวไม่มีอะไรเลย
ให้ย้ายเปิดกรงให้แมวเขาให้ปล่อยเดี๋ยวเขาขึ้นไปเอง
เปิดกรงให้แมวกับให้หมามันออกให้อะไรเขาบอกให้เขามันจะได้ขึ้นหลังคา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เขาเลี้ยงแมวกับหมาเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อเขาก็คือหมาของป้านี้อะดิ
แกบอกว่าเนี่ย ใช่แกบอกว่ามีเรือเข้าไปไหมอยากจะไปเปิด
เปิด
ประตูให้
อ๋อเห
กรง
มันออกให้มัน
รอ
เออ
ออกมา
เดี๋ยวจะเข้าไปสังเกตการณ์นะครับเห็นบอกว่าหมาตกน้ำนะ
โอ้ย
ตอนที่เราทำไลฟ์เมื่อสักครู่นี้
เรียก
อันนั้น
เนี่ยก็เห็นเหมือนกันว่า
ที่มันเป็นรอยน้ำนั่นคือนี่เหรอ
เหมือนสุนัขพยายามขอความช่วยเหลือ
อ๋อมันตกน้ำจริงๆด้วยพี่เดียวคะ
ตกน้ำใช่ไหม
ข้างในอะค่ะคือแป้งมองตั้งแต่ตอนรายงานแล้วแป้งเห็นมันเหมือนมีอะไรเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำตลอดเวลา
เออ
อะไรพี่
เฮ้ย
โอ้ยพี่เดียว
ไม่แต่เราไม่รู้ว่ามัน
น้ำมันแรงอะค่ะ
โอ้แต่มันแรงไงตรงเนี้ย
พี่
อย่าไป
ไอ้เต๋าไอ้เต๋าไอ้เต๋าระวังมันกัดแป้ง
ขึ้นกำลังลูก
มันกลัวเรา
มันกลัวมันกลัว ให้ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนนะครับเขาช่วยนะครับ
เขาตั้งใจทุบกำแพงหรือเปล่าเนี่ยให้น้ำมันไหลออก
ก็รู้อยู่ว่าจะช่วยได้ยังไงบ้างนะ
ไม่ตั้งใจน้ำมัน
เพราะว่าหมาตัวนี้เนี่ยมันน่าจะกลัวมันก็ว่ายหนีเข้าไปเรื่อยๆเลย
มันไปเหลี่ยมมาเหลี่ยมไป
เห็นแล้วอดไม่ได้นะฮะ อยากจะช่วย
เดี๋ยวมันก็มามันมาได้นะ
สุนัขสองตัวครับ ตัวหนึ่งเนี่ยมันไหลออกไปที่กำแพงตรงนู้นแล้วฮะตรงนั้นน้ำแรงมาก
อ้อมมามันรู้ด้วยว่าตรงไหน
อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันยังกลัวเราอยู่นะครับมันต้องว่ายไปตรงนู้นเนี่ยกลัวมันจะอ่อนแรงแล้วมันไปไหนไม่ได้อีกเนี่ย เราเห็นชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเอากระมังมาแล้วฮะ
พี่ น้องช่วยมันหน่อยได้ไหมตรงเนี้ยค่ะอุ้มมันได้ไหมนี่
แต่ตัวนู้นมันหลุดไปใต้ที่รั้วแล้ว ตรงอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นตัวลายๆหน่อยอ่ะมันจะอยู่ว่ายๆอยู่แถวนั้นอ่ะ
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้
เออเอาตัวนี้ก่อน
เมื่อกี้มันว่ายจากตรงนี้ไปฮะ
เอาแล้วตรงนี้นี่คือไปแล้ว
นี่ตัวหนึ่งไหลออกไปกำแพงนะฮะ
นี่ไอตัวนี้อีกตัวนึงอยู่นี่ หมา มีหมาอยู่บนบกตัวนึงไม่งั้นมันไม่เห่าหรอก ยังไงแป้งไหวไหมเรา
แล้วหมาตัวนั้นอยู่ไหนคะพี่
หมาตัวนี้อยู่นู่น
เออ น้องคงบอกไม่ไหวแล้วมันไม่ออกมาเลย
ว้าว พี่ดูสิคะ
ผมว่าถ้ามันออกมาแล้วมันว่ายมานี่มันก็ ผมว่ามันรอดแล้ว
ตอนนี้ชาวบ้านเขาช่วยสุนัขตัวที่เราพยายามเข้าไปช่วยได้แล้วนะฮะ นี่ครับ ตัวสีขาวนี่ฮะ มันขึ้นมาแล้วครับ โอ้ต้องขอบคุณนะฮะชาวชุมชนในพื้นที่มากๆนะครับ ช่วยสำเร็จจนได้นะครับ ช่วยได้ไง
ครับ
สุดยอดมันกัดไหม
ก็
ขอบคุณมากครับ
ดุครับก็จะกัดครับจะกัดอยู่ครับ
จะก้ามพวกพี่ไว้จะเป็นที่ระลึก
โอ้โหเก่งมาก
ที่ระลึกครับที่ระลึกของ
เก่งมาก หมดแรงเลยใช่ไหม
ครับ อันเหยียบมันเจ็บเท้า
โดนกัดไหมฮะ
ไม่โดนครับเอาเชือกมัดปากมันไว้ก่อน
ไม่ครับไม่โดนนะ
อ๋อ
มัดปากเบาๆแล้วก็ให้มันขึ้นเรือ
เออ
เห็นหนาวสั่น
คิดถึง ไป
เออกินแล้ว
เดี๋ยว
บัวแรกมากินแล้วผม
เออ
ปลาน่ะปลา
มันไม่ถึงปลา